โปรแกรมจิต สุดยอดคำพูดทรงพลัง พูดกับตัวเองทุกๆวัน เปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ฉันรายล้อมไปด้วยพลังงานดีๆและผู้คนที่ดีเสมอ ฉันรายล้อมไปด้วยพลังงานดีๆ และผู้คนที่ดีเสมอ สายตาของฉันมองเห็นแต่สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกดีได้ตลอดทั้งวัน สายตาของฉันมองเห็นแต่สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกดีได้ตลอดทั้งวัน ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันอยู่ในโลกที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันอยู่ในโลกที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ โลกของฉันเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ โลกของฉันเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ ฉันจินตนาการถึงชีวิตในอุดมคติของฉัน และฉันเห็นว่ามันเกิดขึ้นจริง ฉันจินตนาการถึงชีวิตในอุดมคติของฉัน และฉันเห็นว่ามันเกิดขึ้นจริง ทุกอย่างที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ทุกอย่างที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว โลกนี้เต็มไปด้วยศักยภาพอันยิ่งใหญ่ โลกนี้เต็มไปด้วยศักยภาพอันยิ่งใหญ่ ฉันเป็นคนมีวินัย ฉันจึงประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนมีวินัย ฉันจึงประสบความสำเร็จ จักรวาลกำลังทำงานให้กับฉัน จักรวาลกำลังทำงานให้กับฉัน พลังงานดีๆรายล้อมรอบตัวฉัน พลังงานดีๆรายล้อมรอบตัวฉัน ฉันเชื่อมั่นในจักรวาล ฉันเชื่อมั่นในจักรวาล ฉันอนุญาตให้ความสำเร็จและความมั่งคั่งร่ำรวยหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันอนุญาตให้ความสำเร็จและความมั่งคั่งร่ำรวยหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันเข้าถึงมหาปัญญาอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล ฉันเข้าถึงมหาปัญญาอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่น ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่น ฉันตื่นขึ้นมาอย่างกระตือรือร้นและต้อนรับวันใหม่ในทุกวัน ฉันตื่นขึ้นมาอย่างกระตือรือร้นและต้อนรับวันใหม่ในทุกวัน ทุกๆวันคือวันมหัศจรรย์ของฉัน ทุกๆวันคือวันมหัศจรรย์ของฉัน ทุกๆวันคือวันโชคดี ทุกๆวันคือวันโชคดี ฉันมองเห็นสิ่งที่ดีอยู่รายล้อมรอบตัวฉันเสมอ ฉันมองเห็นสิ่งที่ดีอยู่รายล้อมรอบตัวฉันเสมอ ฉันสังเกตเห็นและดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันสังเกตเห็นและดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันห้อมล้อมไปด้วยผู้คนที่เป็นพลังงานบวก ฉันห้อมล้อมไปด้วยผู้คนที่เป็นพลังงานบวก ฉันสนุกและโชคดีที่ได้พบเจอผู้คนดีๆรอบตัวฉัน ฉันสนุกและโชคดีที่ได้พบเจอผู้คนดีๆรอบตัวฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองประสบความสำเร็จในทุกด้าน ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองประสบความสำเร็จในทุกด้าน ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เห็นความมหัศจรรย์ที่จักรวาลส่งมาให้ ฉันตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เห็นความมหัศจรรย์ที่จักรวาลส่งมาให้ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ในทุกพื้นที่ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ในทุกพื้นที่ ในโลกนี้มีความมั่งคั่งเหลือเฟือและมากพอสำหรับทุกคน ในโลกนี้มีความมั่งคั่งเหลือเฟือ และมากพอสำหรับทุกคน ฉันมีความสุขที่ได้มีชีวิตอยู่ ฉันมีความสุขที่ได้มีชีวิตอยู่ ฉันมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ในตอนนี้ ฉันมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ในตอนนี้ จักรวาลคอยดูแลฉันอยู่เสมอ จักรวาลคอยดูแลฉันอยู่เสมอ โลกใบนี้คอยสนับสนุนและให้กำลังใจฉัน โลกใบนี้คอยสนับสนุนและให้กำลังใจฉัน ฉันเป็นนักให้กำลังใจตัวเองด้วย ฉันเป็นนักให้กำลังใจตัวเองด้วย ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันใจเย็นกับตัวเอง และรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมเสมอ ฉันใจเย็นกับตัวเอง และรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมเสมอ ฉันรักและดูแลตัวเองเสมอ ฉันรักและดูแลตัวเองเสมอ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองประสบความสำเร็จ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ฉันยินดีต้อนรับความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิต ฉันยินดีต้อนรับความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิต ฉันต้อนรับความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิต ฉันต้อนรับความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิต ฉันต้อนรับความสำเร็จเข้ามาในชีวิต ฉันต้อนรับความสำเร็จเข้ามาในชีวิต ฉันต้อนรับความสุขเข้ามาในชีวิต ฉันต้อนรับความสุขเข้ามาในชีวิต ฉันเปิดรับความรักดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันเปิดรับความรักดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันมั่งคั่งจากภายในสู่ภายนอก ฉันมั่งคั่งจากภายในสู่ภายนอก สายตาของฉันมองเห็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกดีตลอดทั้งวัน สายตาของฉันมองเห็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกดีได้ตลอดทั้งวัน ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเปล่งประกายและออร่า ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเปล่งประกายและออร่า ฉันมีความสุข ฉันมีความสุข ฉันซาบซึ้งกับสิ่งดีๆทั้งหมดในชีวิตที่จักรวาลส่งมาให้ฉันด้วยความเต็มใจ ฉันซาบซึ้งกับสิ่งดีๆทั้งหมดในชีวิต ที่จักรวาลส่งมาให้ฉันด้วยความเต็มใจ ฉันเป็นคนโชคดี มีความสุข ชีวิตเจริญรุ่งเรืองและสุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นคนโชคดี มีความสุข ชีวิตเจริญรุ่งเรืองและสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ